สวัสดีครับน้าทรายครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยจัดการต้นน้ำดอยเปเปอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงขั้นตอนการขับรถลงเขานะครับ ต้องบอกว่าเส้นทางนี้นะครับ มันเป็นทางคอนกรีตหมดแล้วนะ ตลอดเส้นทางเลยที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกว่าทางค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าหลายๆโค้งเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างแคบนะครับ ถึงทางจะดีก็จริง แต่บางช่วงเนี่ยจะแคบมากแล้วก็ชันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้โฟร์ไฮขึ้นเนี่ย แน่นอนครับ มันจะต้องเอ่อตีวงสองรอบอะครับ เพราะว่ามันมันจะไม่พ้นนะ คือเรื่องเรื่องของเส้นทางอะครับสำหรับบางคนที่ใช้โฟร์ไฮขึ้นเพราะว่ากลัวขึ้นไม่ไหวเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าไม่จริงนะ จริงๆแล้วรถเราเนี่ยกำลังเหลือเฟือเลยด้วยซ้ำไป แต่ว่าอาจจะต้องใช้รอบเครื่องให้เหมาะสมนิดนึง จริงๆมันขึ้นได้แหละ ขับสองเนี่ยมันขึ้นได้ขึ้นได้ชัวร์เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเมื่อวานผมขึ้นมาแล้วนะ ก็ตอนลงนะครับ อยากให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าทางลงชันยาวต่อเนื่องเหมือนกัน การใช้เบรกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ลงเกียร์ต่ำถ้าเป็นไปได้ก็นั่นแหละ เกียร์หนึ่งปล่อยไหลเลยก็ได้เป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงพอทำความเร็วได้ก็ ดูแล้วกันนะ เอาให้เหมาะสม ถ้ารอบมันสูงไปเราก็เหยียบเบรกบ้างเนาะ ให้ความเร็วมันลดลงอะไรเงี้ย แล้วก็ปล่อยไหลไปอีก คือถ้าเกิดว่าเราไม่รีบมากเราก็ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปได้ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องมีใครมากดดันเราอาจจะต้องเอ่อใช้ความเร็วสูง ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงนะ เห็นไหมทางมันทางมันดีนะ พูดถึงทางมันดีนะ แต่ว่า เอ่อค่อนข้างแคบนะครับ มันจะไม่มีแบ่งสองเลนอ่ะ เห็นไหมจะไม่มีเส้นกลางถนนน่ะ นี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ หากขับเร็วเกินไปแล้วมีรถสวนขึ้นมา คือขาขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใส่โฟร์ไฮมาบางทีก็ต้องตีวงกว้างมากนะ อาจจะไม่รอดเลย โค้งเป็นรูปตัว S เลย แต่ว่าถ้าใส่ขับสองก็สบายครับ สบายค่อนข้างสบาย ต้องบอกว่าคนที่มีขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ อยากให้มา ออกทริปออกอะไรบ่อยๆเนี่ยมันเราได้ใช้ไง แล้วก็ได้ทดสอบสมรรถนะของรถอะไรอย่างเงี้ยที่บอกไปทางต้นคลิปครับว่าดอยเปเปอร์นี้ไม่ต้องขับสี่นะขับสองก็ขึ้นมาได้นะ ในเส้นทางนี้นะ เส้นทางที่ผมขึ้นนะ เห็นว่าจริงๆแล้วดอยเปเปอร์มาได้สองเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งอาจจะโหดนิดนึง ก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังครับ ก็คือเอ่อระบบ HDC นะครับ Hill Descent Control เนี่ย มันเป็นระบบช่วยลงทางลาดชันก็จริงนะ แต่อย่างเงี้ยครับ มันเป็นทางลาดชันที่เราลงต่อเนื่องยาวๆเนี่ย แล้วก็ HDC เนี่ยมันเป็นระบบที่รถเนี่ยช่วยเบรกนะครับ ช่วยจัดการเรื่องเบรกหมายความว่าไง ก็คือรถเนี่ยใช้เบรกนั่นแหละ ในการช่วยเราลงเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้เบรกยาวๆเลยเนี่ย มันมีโอกาสนะที่แบบว่าเบรกจะหายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นก็ มันไม่เหมาะนะสำหรับเส้นนี้ที่จะใช้ HDC สำหรับผมนะ HDC ที่เหมาะเนี่ยอาจจะเป็นแบบทางที่แบบชันมากๆสั้นๆอ่ะประมาณแบบไม่กี่ร้อยเมตรอ่ะไม่ใช่ไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย เออไม่ไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ ลงแบบ คืออ่ามากลับมาที่ HDC นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นทางลงทางลาดชันสั้นๆอ่ะมันโอเคนะ มันพอใช้ได้ แล้วก็เราไม่ต้องมาพะวงเรื่องของเบรกไง ให้รถเนี่ยช่วยจัดการเราก็มีสมาธิในการจับพวงมาลัย แล้วก็ควบคุมพวงมาลัยดูเส้นทางอย่างเดียว นั่นแหละ HDC ถึงจะเหมาะนะครับ แต่เนี่ยอย่างทางลงเงี้ยโอ้โหลงแบบยาวมากนะ แล้วคุณใช้ HDC นะ อย่างหนึ่งเลยคือรถมันจะช้ามากครับ ช้ามากๆ คือมันไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นทางดีๆ ลงยาวๆอย่างเงี้ย เรา บางทีบางช่วงอ่ะความเร็วมันเกินอยู่แล้ว ก็อีกสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็เปิดกระจก ขับลงได้นะ เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อดมกลิ่นเบรกไงว่ามันไหม้หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่ารถเบรกไหม้นี่เราก็ต้องแบบอาจจะจอดพักบ้างละ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่โฟร์ไฮนะ แน่นอนมัน วงเลี้ยวมันจะกว้างมาก แล้วก็ ที่เคยคุยไปอะครับ มีบางคันเนี่ย ถึงกับรถเสียหายเลยนะ ใส่โฟร์ไฮลงเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องหักสุดอะ เออ มันไม่ มันไม่ดีต่อรถแน่นอนครับ รถเสียหายได้ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับที่สามารถใช้ได้เลยก็คือเสียงสัญญาณแตรเนี่ย มันช่วงที่เป็นตัวโค้ง เอ่อ โค้งตัวยูเยอะๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่ามีรถสวนไหม เราก็บีบแตรส่งสัญญาณไปให้คันข้างล่างได้รับรู้ก็ได้นะว่ามีรถกำลังลง เผื่อเขาจะตีวงขึ้นมาครับ เพราะเวลาตีวงขึ้นมาเนี่ย ลายรถขึ้นกับลายรถลงอ่ะมันจะทับกันไง ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเกิดเราให้สัญญาณเขาไปก่อนเงี้ยนะ แน่นอนครับ ก็เวลาขับรถลงเขาเนี่ยไม่อยากให้เปิดเพลงเสียงดังด้วยนะ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งคือ เนื่องจากเราให้สัญญาณเขาแล้วเนี่ย เราก็ต้องฟังสัญญาณคันอื่นด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีคนทักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าได้ยินเสียงรถเนี่ย บางทีมันได้ยินนะ อยู่ในเขาอะเสียงรถมันก้องๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ยินเสียงที่เสียงรถที่เขากำลังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการขับรถลงเนินเนาะ ก็ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลอง ไปใช้ รถกันนะ ว่าแบบมันทำงานยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ระบบต่างๆที่รถมีให้นะครับ อยากให้ทดลองใช้ให้หมดนะ ว่าเราจะได้รู้แล้วก็ถึงเวลาจะใช้จริงๆเนี่ย จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ อย่างตัว HDC นี่ก็สำคัญนะ บางคนใช้ไปแล้วก็เกิดเบรกมีปัญหาเบรกไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ย มันอันตรายถึงชีวิตไงครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการขับรถลงเขา ทางลาดชันที่มันทางค่อนข้างดีนะเนี่ยลาด เอ่อเป็นทางคอนกรีตตลอดเส้นทางเลยนะครับ แต่ว่าทางค่อนข้างชันแคบ แล้วก็คดเคี้ยวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงเมื่อลงถึง พื้นถนนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
รักกับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา และฉันนั้นก็หวังว่าเป็นเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนมันไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใช่ไหมเธอ คนที่คุ้นเคย และในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ ยังรักหมดใจให้เธอได้รู้หากเธอก็รอฉันอยู่จะกลับมารักกันได้หรือเปล่า ก็ฉันยังรักเธอหมดใจ ฉันยังรออยู่ จำได้ไหมเธอ และยังรักเธอ